1 ใน 7 รูปแบบที่มิจฉาชีพเนี่ยมักจะหลอกแฮ็กข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์นะคะก็จะมีการส่งข้อความมาให้เป็น SMS เป็นลิงก์ต่างๆพอคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ยข้อมูลในโทรศัพท์เราอาจจะหายไปด้วยก็ได้นะคะวันนี้เรามีเรื่องมาเตือนภัยกันนะคะคุณผู้ชมไปชมคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
นี้ทางเรากำลังเปิดรับสมัครพนักงานทำงานออนไลน์ คุณสมบัติของคุณตรงตามที่เราต้องการ ค่าแรงอยู่ที่ 300 ถึง 1,000 บาทต่อวัน จ่ายค่าแรงเป็นวัน ไม่มีค่าใช้จ่ายการสมัคร ทางเราจะมีอาจารย์อบรมให้คุณแบบฟรีๆ หากคุณต้องการร่วมงานกับเรา กรุณาเปิดลิงก์ g431.com และอีกสักครู่ ทางเราจะส่งลิงก์เว็บไปยัง SMS ในเบอร์มือถือของคุณ
ที่คุณผู้ชมได้ยินค่ะเป็นข้อความเสียงจากมิจฉาชีพก็บอกว่าเนี่ยคุณสมบัติของคุณเนี่ยมันตรงตามทางบริษัทของเราที่เราต้องการเลยถ้าอยากสมัครงานให้คลิกเข้าไปที่ลิงก์
ครับ โอ้โห 300 ถึง
อืม
1,000 บาทเลยนะราย
ค่ะ
300ต่อวันนะ
วันนะ โอ
ไม่น้อยนะ
้
ซึ่งต้องบอกว่าลิงก์ที่แนบมาคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเรากดเข้าไปปั๊บเนี่ยเป็นลิงก์ที่จะหลอกนำข้อมูลนะคะจากโทรศัพท์ของเราโอนไปถึงมิจฉาชีพได้ง่ายๆแบบนี้เลย
ครับ
ต้องบอกว่ารูปแบบของการหลอกแฮ็กข้อมูลเนี่ยมีเยอะเลยนะคะก็ต้องเตือนภัยคุณผู้ชมว่าไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อจริงๆนี่ก็เป็นอีกกลโกงของมิจฉาชีพในโลกออนไลน์ค่ะที่มีหลายคนตกเป็นเหยื่อคลิกลิงก์เข้าไปใส่ข้อมูลส่วนตัวตามมาด้วยการถูกหลอกขโมยเงินแล้วก็นำข้อมูลส่วนตัวไปสวมรอยกระทำความผิดกฎหมายนะคะคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมที่ได้รับข้อความในลักษณะนี้ไม่อยากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพก็ต้องไม่หลงเชื่อข้อมูลในการโพสต์นะคะแล้วก็ห้ามเปิดลิงก์ที่แนบมาพร้อมกับอีเมลที่ไม่แน่ใจแหล่งที่มาเด็ดขาดรวมถึงไม่เปิดเผยข้อมูลหรือว่าเอกสารส่วนตัวใดๆผ่านระบบออนไลน์หากยังไม่ได้ทำการตรวจสอบให้ดีเสียก่อนแต่ถ้าในกรณีที่หลงเชื่อไปแล้วทำอย่างไรใจเย็นก่อนนะคุณผู้ชมให้รีบเปลี่ยนรหัสผ่านต่างๆทันทีแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นธนาคารสถาบันทางการเงินส่วนกรณีถูกแอบอ้างนำบัตรประชาชนหรือว่าสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนไปใช้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งมาค่ะบอกว่าให้รวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนโดยเร็วหากคุณผู้ชมเห็นเบาะแสนะคะที่กระทำความผิดในลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะช่วยไม่ให้มีคนตกเป็นเหยื่อไปมากกว่านี้สามารถที่จะแจ้งไปได้คุณผู้ชมที่ call center สำนักงานตำรวจแห่งชาติหมายเลขโทรศัพท์191หรือ1599สามารถติดต่อได้ตลอด24ชั่วโมงนะคะ
ครับเอาเป็นว่าก็อย่าหลงเชื่อนะครับส่วนตัวผมเนี่ยเวลามีลิงก์อะไรเข้ามาใน
ค่ะ
SMS ในข้อความไม่เคยกดเลยครับ
อย่ากดอย่ากด
ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ของอะไรก็ตาม
ค่ะ
กลัว เพราะว่าเราไม่รู้เลยดูแค่ข้อความที่เขาส่งมาไม่รู้เลยว่ากดลิงก์เข้าไปแล้วเป็นอะไร
ค่ะ
จะบอกนะผมเนี่ยนอกจากไม่กดแล้วนะยังต้องตรวจสอบด้วยว่าโทรศัพท์เนี่ยมี SMS อะไรแปลกๆเข้ามาหรือเปล่าแล้วต้องไปสั่งระงับตลอดเวลาเพราะมาดูบิลโทรศัพท์เนี่ยอ้าว
อืม
ค่ะ
ปรากฏอยู่ๆเราต้องเสียค่า SMS ที่เราไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่าไม่ได้ขอรับข้อความเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อืม
เดือนนึงหลายร้อยนะก็เลยต้องไปเคลียร์กับเจ้าของโอเปอเรเตอร์กันต่อไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แบบนี้ก็ต้องตรวจสอบกันด้วยแล้วก็นี่ถ้าหลงเชื่อให้ข้อมูลไป โอ้โห เรียบร้อยเลยนะ
ค่ะ